วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 นางปัญญาดาหนุนภักดีนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะกรรมการร้านกองทัพบกในงานกาชาดประจำปี 2567 ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสุภัทราแคล้วปลอดทุกข์นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะกรรมการสมาคมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะโครงการทหารพันดีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจำหน่ายผลผลิตของโครงการทหารพันดีในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสุภากัญญาชวนิชผู้จัดการโรงเรียนราชินีเขตพระนครกรุงเทพมหานครนำคณะครูโรงเรียนราชินีเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลักอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผู้ชนะการประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 44 ประจำปี 2568 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลด้วย เวลา 14:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงที่ปรึกษาโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำสมาชิกกลุ่มรวมพลังเกษตรอินทรีย์จังหวัดสุรินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวเปลือกหอมมะลิอินทรีย์เพื่อสนับสนุนโรงเรียนที่อยู่ในโครงการตามพระราชดำริและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆในโอกาสนี้พระครูเสกสรรธีรปัญโยเจ้าอาวาสวัดบ้านลำดวนตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ร่วมเข้าเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย พลอากาศเอกชัยนาทผลกิจรองผู้บัญชาการทหารอากาศและประธานกรรมการจัดงานกาชาดกองทัพอากาศนำคณะผู้แทนกองทัพอากาศผู้แทนสมาคมคู่สมรสทหารอากาศและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์กิติคุณพรสันธมังรักษัตริย์นายกสมาคมไทยเยอรมันและประธานกรรมการจัดงานกาล่าดินเนอร์ A Glamour Night เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดงานดังกล่าวเพื่อสนับสนุนโรงเรียนพระดาบส นางสาวชนชนำสุนทรสารทูลนำนายโมโตฮารุนุกะประธานกรรมการบริษัทซิกมาแอนด์ฮาร์จำกัดและนางสาวมรกตสิงหาแพทย์กรรมการผู้จัดการบริษัทและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นายไกวัลโรจนานุกูลนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงนำคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมกอล์ฟการกุศลครบ 120 ปีโรงเรียนพัทลุงโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธินำคณะผู้บริหารหน่วยงานที่สนับสนุนงบประมาณดำเนินงานโครงการต่างๆของมูลนิธิ 6 หน่วยงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินดังนี้ คณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินปีที่ 2 ประจำปี 2566 และปีที่ 3 ประจำปี 2567 เพื่อสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานโครงการ ICT เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับชุมชนชายขอบในพื้นที่โครงการตามพระราชดำริสำหรับบำรุงรักษาระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าและโทรมาตร 21 แห่งระยะเวลาโครงการ 3 ปี 2565 ถึง 2567 คณะผู้บริหารหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัยและการสร้างนวัตกรรมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินปีที่ 2 ประจำปี 2567 สนับสนุนโครงการพัฒนากำลังคนผู้มีความสามารถพิเศษด้านฟิสิกส์อนุภาคพลังงานสูงและฟิสิกส์ดาราศาสตร์พลังงานสูงระยะเวลาโครงการ 3 ปี 2566 ถึง 2568 คณะผู้บริหารมูลนิธินายห้างโรงปูนผู้หนึ่งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงบประมาณในการดูแลรักษาผู้ป่วยยากไร้กลุ่มโรคความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะของศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนระยะเวลาโครงการ 2 ปี 2566 ถึง 2567 คณะผู้บริหารบริษัท TC Pharmaceutical อุตสาหกรรมจำกัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินปีที่ 3 ประจำปี 2567 คณะผู้บริหารมูลนิธิใจกระทิงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการดิจิทัลและวิทยาศาสตร์เพื่อศึกษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นเป็นปีที่ 4 ประจำปี 2567 คณะผู้บริหารบริษัท CPO จำกัดมหาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรม 7-Eleven รวมเชิดชูพระคุณครู 2567 เพื่อใช้ในการดำเนินโครงการต่างๆของมูลนิธิ นางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำศิลปะร่วมสมัยดีเด่นที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินศิลปาธรประจำปีพุทธศักราช 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติศิลปาธรดังนี้สาขาทัศนศิลป์นายจักรกายสิริบุตรสาขาสถาปัตยกรรมนายปีตุพงษ์ชวกุลสาขาวรรณศิลป์นายวิสุทธิ์ขาวเนียมสาขาดนตรีร้อยเอกสมนึกแสงอรุณสาขาศิลปะการแสดงนางสาวแววดาวสิริสุขสาขาศิลปะการออกแบบนายสรัญเย็นปัญญาสาขาภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหวนายวิชยะวัฒนศัพท์ ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยข้าราชการผู้รับผิดชอบโครงการและผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยากรรมการและเลขานุการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถพร้อมด้วยท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระและท่านผู้หญิงนาราวดีชัยเฉนียนกรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถนำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อดังนี้ นายคมสิทธิ์โอภาเฉลิมพันธ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2553 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กสหรัฐอเมริกากราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและวิทยานิพนธ์ นายนวินอักษรทองผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2561 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรัตเกอร์สแห่งรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกากราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและวิทยานิพนธ์ นายเศรษฐนันท์ธนกิจโกเศศผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2567 กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาวิชาปรัชญาณมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกา นางสาวนภัสสรชดานันตระกูลผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2568 กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมพอลิเมอร์ณมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์แอมเฮิร์สต์สหรัฐอเมริกา
วันนี้เวลา 17:32 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาทรงเป็นประธานในงานแสดงดนตรีมหาธีรราชสดุดีสงขลาธานีคีตาภิรมย์ โรงเรียนร่วมกับมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาและมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดขึ้นในโอกาสครบ 100 ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสครบ 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและในโอกาสครบ 100 ปีวันสถาปนาพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีพุทธศักราช 2568 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาตินำเสนอการแสดงนาฏศิลป์ดนตรีไทยดนตรีสากลการแสดงนาฏศิลป์จินตลีลาจากบทเพลงพระราชนิพนธ์และบทเพลงจากพระราชนิพนธ์การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมภาคใต้ที่หลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี หลังจบการแสดงพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประทานช่อดอกไม้แก่ผู้แทนนักร้องนักดนตรีและนักแสดงและมีพระดำรัสชื่นชมให้กำลังใจเพื่อเป็นแรงใจในการทำรงรักษาศิลปวัฒนธรรมของชาติสืบไป วันนี้เวลา 9:57 นาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการและที่เข้ารับตำแหน่งใหม่ประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรและฝ่ายสนับสนุนที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 20 ปีและ 10 ปีประทานโล่รางวัลแก่ครูบุคลากรผู้ปกครองที่มีผลงานและปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นด้านต่างๆและนักเรียนที่ชนะการแข่งขันทักษะวิชาชีพด้านคหกรรมศาสตร์ได้แก่รางวัลชนะเลิศการแข่งขันประดิษฐ์พันธุ์พุ่มสักการะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและการแข่งขันแกะสลักผักผลไม้หัวข้อปักใต้บ้านเราระดับประถมศึกษาและประทานถ้วยรางวัลแก่นักเรียนที่ชนะการแข่งขันตอบปัญหานิติศาสตร์รัฐศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประเภททีม โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารเฉลิมศึกยุคนใช้เป็นที่ปฏิบัติงานของกลุ่มกิจกรรมนักเรียนอันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนต่อไป ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ 130 ปีแห่งพระมหากรุณาธิคุณจากพระราชวงศ์สู่มหาวชิราวุธซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุมัติให้ใช้นามโรงเรียนเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลปักใต้เมื่อปี 2458 และได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์เมื่อปี 2554 ปัจจุบันเป็นโรงเรียนสหศึกษาเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 3,879 คน วันนี้เวลา 9:48 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเจียงทองเป็นประธานเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนครูและบุคลากรโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจำนวน 4,761 คนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อให้ได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณประโยชน์ตามหลักโภชนาการจะส่งผลให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีเมนูอาหารอาทิข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวเรือและเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรจากโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเดิมชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นโรงเรียนสหศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยตั้งขึ้นเพื่อเตรียมนักเรียนเข้าศึกษาในคณะต่างๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราพระเกี้ยวเป็นตราประจำโรงเรียนต่อมาโอนย้ายเข้าสังกัดกรมวิสามัญศึกษาและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลประสบนิกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารและพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องในวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด วันนี้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเดินทางไปโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นโรงพยาบาลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลสนับสนุนเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียงและเป็นโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาในปี 2550 ในการนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษเรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์แก่แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนื้อหาแสดงถึงพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการยกระดับวิชาชีพแพทย์ให้มีทั้งคุณภาพความรู้และคุณธรรมพร้อมปลูกฝังให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่แพทย์ตระหนักถึงภารกิจในการรักษาใจควบคู่ไปกับรักษากายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยแท้จริง โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระฉายาลักษณ์และสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ป่วยในโครงการโรงพยาบาลสร้างสุขสู่ชุมชนปัจจุบันมีแพทย์และบุคลากร 157 คนดูแลราษฎรในพื้นที่ 5 ตำบลประมาณ 35,000 คนมีผู้ป่วยนอกเฉลี่ยวันละ 338 คน จากนั้นเยี่ยมให้กำลังใจหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลส่วนกลางกรมการแพทย์ที่จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการแก่ราษฎรตามเป้าหมายหลักของมูลนิธิคือไปหาคนไข้ก่อนเมื่อคนไข้มาโรงพยาบาลได้ยาก นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเยี่ยมชมนิทรรศการจากหน่วยงานร่วมดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ จากนั้นเป็นประธานพิธีเปิดงานการนำคู่มือการบริหารจัดการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ด้วยกระบวนการวันแพลนมาสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่ภาคเหนือ มีผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือคณะที่ปรึกษาและคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการและผู้แทนส่วนราชการร่วมประชุมและผ่านระบบออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับกระทรวงมหาดไทยสนองพระบรมราโชบายสืบสานรักษาต่อยอดโครงการและแนวพระราชดำริต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานเพื่อสร้างโอกาสและยกระดับคุณภาพชีวิตของประสบนิกรไทย ปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทุกภูมิภาค 5,201 โครงการ ภาคเหนือมี 1,980 โครงการ ดังนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบรรลุผลสัมฤทธิ์จึงต้องดำเนินการ 2 กิจกรรมได้แก่ การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อน และจัดทำแผนพัฒนาต่อยอดโครงการ มีพื้นที่นำร่อง 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดน่าน พิษณุโลก และเชียงใหม่ และการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ด้วยกระบวนการวันแพลนมาสนับสนุนการดำเนินโครงการเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนที่ชัดเจน โอกาสนี้องคมนตรีมอบคู่มือการบริหารจัดการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ให้แก่ผู้บริหารส่วนราชการและผู้ว่าราชการจังหวัด องคมนตรีกล่าวปิดงานพร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มกำลังในการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดผลสัมฤทธิ์และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชนหน่วยงานภาครัฐและองค์กรในพื้นที่เพื่อให้เป็นไปตามพระราชดำริในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความยั่งยืน พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ร่วมกับสำนักวิจัยแห่งชาติและสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยณจุดปลูกป่าหน่วยย่อยโป่งน้อยศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่สนองพระราชปณิธานด้านการพัฒนาต้นน้ำลำธารเพิ่มพื้นที่สีเขียวและลดการเกิดฮอตสปอตแหล่งกำเนิด PM 2.5 รวมทั้งสร้างป่าเศรษฐกิจควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติคนกับป่าอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลต้นไม้ที่ปลูกเป็นไม้ยืนต้นและไม้โตเร็วและจะเป็นไม้ประธานให้ร่มเงารองรับการปลูกต้นกาแฟในระยะต่อไปซึ่งต้นแมคคาเดเมียบางต้นได้ขยายมาจากต้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปลูกไว้เมื่อปี 2527 โอกาสนี้องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางซึ่งก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือชาวเขาเผ่าม้งที่เคยปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอยปัจจุบันได้ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรปลอดภัยเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์และยังเป็นศูนย์เรียนรู้การผลิตไม้ผลกึ่งร้อน ทางนี้องคมนตรีได้มอบนโยบายด้านการใช้ประโยชน์ที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นไปตามพระราชประสงค์ของทั้งสองราชการให้ป่าอยู่ในส่วนที่เป็นป่าไม่รุกล้ำกับส่วนเพาะปลูกรวมทั้งขยายผลการวิจัยไปต่อยอดส่งเสริมแก่เกษตรกรต่อไป พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารคณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 กรกฎาคมเพื่อสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการส่งเสริมและเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีประสิทธิภาพแก่เยาวชนทั่วประเทศเพิ่มความมั่นใจให้แก่ครูผู้สอนให้นำความรู้ไปพัฒนากลยุทธ์แผนการสอนและรูปแบบการเรียนที่น่าสนใจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพิ่มศักยภาพทางวิชาการและทักษะอาชีพแก่นักเรียนโดยเฉพาะเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่มีความสำคัญในโลกปัจจุบัน โอกาสนี้องคมนตรีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดชุมพรลพบุรีกาญจนบุรีชัยนาทเพชรบุรีจันทบุรีตราดนนทบุรีมหาสารคามพิษณุโลกและจังหวัดแพร่ที่ผ่านการฝึกอบรมในโครงการฝึกอบรมพัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนรู้บนพื้นฐานปัญญาประดิษฐ์และโครงการฝึกอบรมครูที่รับผิดชอบโครงการสร้างทักษะอาชีพในโรงเรียน ที่สำนักงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยเฉพาะด้านสุขภาพอนามัยของผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาสในท้องถิ่นห่างไกลและทุรกันดารประกอบด้วยพิธีทำบุญเลี้ยงพระและการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวออกให้บริการแก่ประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าใน 32 จังหวัด ทั้งนี้มูลนิธิพอสวได้จัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตมาตั้งแต่ปี 2539 ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเขตคลองสาน นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานงานวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จย่าเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 18 กรกฎาคม 2568 มีพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลกิจกรรมเวิร์กช็อปลงสีพระรูปสมเด็จย่าสามารถนำกลับได้เมื่อแล้วเสร็จ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตในทุกด้านทรงดำรงพระชนชีพอย่างเรียบง่ายและทรงเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาในขณะเดียวกันก็ทรงเป็นพระมารดาที่ประเสริฐยิ่งทรงรับพระราชภาระเป็นหัวหน้าครอบครัวอภิบาลพระโอรสและพระธิดาได้อย่างดีเยี่ยมทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพ